ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ นาเจตครับ แฟนคลับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ อย่างที่จั่วหัวนะครับ ถามกันตรงๆเลย เอากันชัดๆ เข้าใจง่ายๆ ไอ้พวกนักการเมืองเทา นักการเมืองขี้โกง นักการเมืองอิทธิพล เข้ามาหาผลประโยชน์ใส่พวกใส่พ้อง แล้วใช้ตำแหน่งทั้งสสทั้งรัฐมนตรีเนี่ยเข้าไปสร้างอิทธิพลเพื่อกอบโกยผลประโยชน์เนี่ย ท่านยังจะเอาไหม ยังจะเลือกสสพวกนี้เข้ามาอยู่หรือเปล่า
เออ ไง
คนไทยอยากได้ไหม
มีใครตอบว่าเอาไหมนี่
ช่วยตอบหน่อยครับ อยากได้ไหม นะจิ๊ด วันนี้นี่
เออ
จริงๆมันไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะ
ครับ
ไอ้ปัญหานักการเมืองกลุ่มผลประโยชน์
ครับ โอ้
ที่มันแฝงมาในรูปแบบต่างๆเนี่ย บางคนเรามีความรู้สึกว่า
ครับ
เฮ้ย ไอ้นี่มันคนดีนะเว้ย บางทีตัวมันเป็นคนดี แต่ไอ้คนข้างๆมันคนชั่วนะ
เออ
มันก็ไม่เคยห้าม พวกเดียวกันแท้ๆอย่างเงี้ย เราจะนับไอ้คนแบบนั้นเป็นคนดีไหมนะจิ๊ด
เออใช่ ใช่
นี่ผมยกตัวอย่างเปิดกัน
ใช่ตกลงไว้ดีๆด้วยไหม
เปิดกันแบบแรงๆอย่างนี้เพื่อให้ท่านได้มาช่วยกันคิดว่า
ครับ
ไอ้นักการเมืองโจรทั้งหลายนะ เอาเรียกกันง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ ไม่ต้องไปใช้ภาษาวิชาการให้มันยุ่งยากวุ่นวาย
อืม อืม
ผมไม่ค่อยชอบวิชาการอยู่แล้ว
อืมอืมครับ
เอาเข้าใจง่ายๆนักการเมืองโจรเนี่ย
ครับครับ
หรือว่านักการเมืองคนดีแต่พวกมันเป็นโจรแล้วมันไม่เคยห้ามนี่ยังจะเอาอยู่ไหมนะจิ๊ดจะเอาไหมพวกนี้นะ
ครับ อ่า คือคนดีแล้วไม่ห้ามนี่ผมถือว่าโจรด้วย <laughs> สมรู้ร่วมคิด คืออย่างนี้นะแมว ตอนนี้มันบ้านเรามันจะเป็นสีเทาไปหมดแล้ว เมื่อก่อนเราจะไม่รู้สึกอย่างนี้เลยนะ
อืม
มันจะรู้สึก เมื่อก่อนมีบ่อนการพนัน มีหลอกลวงคนไปเมืองนอกต้มตุ๋น มีแชร์ลูกโซ่ โอ้แชร์แม่ชะม้อยสี่ห้าพันล้าน แชร์นกแก้วเจ็ดพันล้าน บางทีไม่เดือดร้อน คือเราต้องเข้าไปหาเขา เขาที่จะต้มเรา แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ มันยุคดิจิตอล เรานั่งอยู่เฉยๆมันมาหาเรา
ครับ
อย่างเงี้ย ผมนะกดมา โอ้ คุณเทพสิทธิ์ ผมพันตำรวจโทที่นู่นที่นี่ คุณไปทำสัญญานี่คุณต้องมาหาผมต้องกดนี่ต้องกดนี่นะ แล้วผมจะตอบรับ ผมต้องบอกว่า ผมถูกฟ้องล้มละลายครับ ทำสัญญาอะไรไม่ได้หลายปีแล้วครับ มันวางหูไปเลย อย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นมันคงเป็นพวกเดียวกัน ไม่โทรมาหาผมอีกเลย แต่จะมีนามแบบใหม่ คุณเทพสิทธิ์พุทธเจ้า คุณถูกรางวัลที่หนึ่ง คุณถูกรางวัลกดหนึ่ง อย่างเงี้ย มีอย่างนี้มาจนโหเต็มไปหมดจนกระทั่งผมไม่กล้ารับเบอร์ที่ผมไม่ได้เซฟ เพื่อนผมบางทีเจอกันโทรมาด่าว่ากูโทรไปหามึงทำไมมึงไม่รับ กูบอกโหโทษที แต่ตอนนี้เริ่มแล้วไม่ไม่ไม่มีมาแล้วตั้งแต่ล้มละลายไปตั้งแต่ผมไม่กดรับ คือมันทุกหย่อมย่า ผมถามเพื่อนผมบ้านกูก็โดนโดนโดนกันหมด เพราะมันเป็นยุคดิจิตอลตาสีตาสาบางทีไม่รู้เรื่องมีมือถือลูกโหลดแอปโหลดอะไรให้พ่อไม่ต้องไปแบงค์แล้วพ่อเล่นไลน์อะไรสนุกสนานอย่างเงี้ย มันกลายเป็น หย่อมย่าจากที่ว่าแม่แม่ชะม้อยเมื่อก่อน เจ็ดพัน ล้านตะโกกันเลยโอ้เยอะที่บาทเดี๋ยวนี้เรื่องเล็กครับ คนที่ไหน เจ็ดพัน ล้านเล็กน้อยมากแสนล้านสองแสนล้านเพราะโกงกันแบบผ่านดิจิตอล ผ่านโลกออนไลน์ กลายเป็นเทาจนผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะสีเทาหรือเปล่า งงไปหมดจนกระทั่งแม้กระทั่งบิ๊กมาพูดนั่นแม
เสียงนะจิต
ว
เสียงนะจิต
องค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยไหมเนี่ยกรมตำรวจ ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับยังได้ยินอยู่ไหมครับ
อ๋อได้ยินครับ ได้ยินแล้วครับนะจิตชัดเจนแล้ว
ยังได้ยินอยู่ไหมครับอ่านั่นแหละครับ
ชัดเจนชัดเจน
องค์กร องค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะแมวบิ๊กโจ๊กบอก บิ๊กโจ๊กนี่คือตำรวจนะครับพลตำรวจเอกหรือพลตำรวจโทผมจำไม่ได้เพราะแกดูสุร
อ๋อพลพลตำรวจเอกนะจิต
สุรเชษฐ์หักพาน
พลตำรวจเอก
เคยเป็น อยู่ใน อ่านั่นแหละเคยเป็นผู้ช่วยหรือเป็นรองเนี่ยคุณจะจ้งขยับเป็นผบตรอยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้เป็น
เป็นรองเป็นรองเป็นรองนะจิตเป็นรอง เป็นรองเป็นรอง
เพราะฉะนั้น อ่า ครับคนคนนี้ไม่ธรรมดารู้หมดแล้วมีเหรอแล้วไปถามโพลว่ามีคนเชื่อบิ๊กโจ๊กไหมที่บิ๊กโจ๊กพูดอย่างนี้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เชื่อ ที่บอกว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั้นถ้าถามผมผมก็เชื่อเพราะอะไรรู้ไหมนะแมว
ครับ
เอาเป็นเมื่อก่อนนะแมวบ่อน ตำรวจคุมตำรวจคุมคือถ้าตำรวจไม่คุมมึงให้เปิดบ่อนได้ไงคนเข้าคนออกรู้กันหมดบ่อนเตาปูนบ่อนประตูน้ำ
ก็ นะจิตคนคนคนในพื้นที่เขารู้กันทั้งบางเนี่ยแต่มีที่ไม่รู้คือตำรวจเนี่ยมันเป็นไปได้เหรอ
ดังไปกระชอน ใช่ ใช่ มันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นนี่แหละครับแต่ว่าเมื่อก่อนเราจะเฉยๆเพราะเราไม่ได้เดือดร้อน อะไรคนเรียนนักกันก็ไม่ได้เดือดร้อนเพียงแต่โอเคมันแต่ตอนนี้มันไม่ใช่มันทุกหย่อมย่าครับมันทุกหย่อมย่าโจรเหิมเติมมันเข้ามาพูดว่าเป็นออนไลน์สแกมเมอร์การหลอกลวงทางออนไลน์
ครับ ครับ
มันว่ากันเป็นแสนล้านแล้ว แล้วทีนี้ตำรวจไม่รู้เหรอว่าอยู่ไหน เขาโทรมาตำรวจสืบไม่ได้หรืออยู่ไหนเห็นบอกว่าโทรมาอย่างนี้ให้ไปหาตำรวจเลยตำรวจสืบได้แล้วก็ไปที่โรงพักทุกครั้งคนมันก็เป็นโรงพักเล่นมันอยู่ไหนนะครับจับจับอยู่ไหนครับไม่เห็นจับเลย
นะจิต ไม่นะจิตบางแห่งก็อยู่ไม่ไกลจากโรงพักอ่ะ คงคงคงนะจิตนะคงคงอาจจะเป็น <laughs> ส่งสวยง่ายหน่อยไม่ต้องเดินไกล
ใช่ คือ ครับ คือ คือเอาอย่างนี้ที่เขาออกมาแฉน่ะ กับบิ๊กโจ๊กชื่อพิมพิไลใช่ไหม
พิมพ์วิไลพิมพ์วิ
เนี่ยเขาระบุชื่อมาเลย
พิมพ์วิไล
เออผมพิไล เออเขาระบุชื่อไม่ต้องเอาเอาชื่อมากก็ได้เอาเนี่ยเขาระบุชื่อมาเลยว่าส่งใครบ้างส่งใครบ้างส่งเท่าไหร่กี่งวดเท่าไหร่เท่าไหร่มีชื่อหมด ทำไมเงียบอ่ะ ทำไมเงียบอ่ะเห็นออกมาด่าชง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 
อ๋อ ไม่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 เงียบนะจิ๊ดไม่เงียบ
อ้าว
ออกมาด่าโจ๊กใหญ่บอกโจ๊กเนี่ยทำลายองค์กรเผาบ้านตัวเองแน่
อืม
ไปอีกเรื่องหนึ่ง แล้วไอ้เรื่องที่โจ๊กเขาพูดว่าพวกตำรวจพวกมึงอะตั้งแต่อธิบดียันลูกน้องอะรับสวยรับสินบนเขาพูดเรื่องนั้นแล้วมึงไปบอกโจ๊กเผาบ้านตัวเอง แล้วถ้าบ้านมันเองซวยเนี่ยบางทีมันก็ควรจะรื้อบ้านนะผมว่าโจ๊กไม่ได้ทำลายโจ๊กไม่ได้เผาบ้านนะโจ๊กกำลังจะรื้อบ้านแล้วก็กระทืบไอ้ตำรวจเลวกำจัดออกไป
เออ คือคือพูดตรงๆนะจะเผาบ้านตัวเองก็ได้เพราะตัวเองถูกไล่ออกมาแล้ว <laughs> อ้าวอีกเรื่องนี้แหละครับคือออกมาทุกคนเขาเชื่อหมดแล้วตำรวจควรจะมาแจงสิถ้าคุณเป็นคนดีจริงคุณแจงมาเลยว่าโจ๊กเผาบ้านยังไงตรงนี้ไม่ดียังไงตรงนี้ไม่ดียังไงชื่อตำรวจที่พูดมาไม่เคยมีในกรมตำรวจไม่เคยรับบอกมาสิ
ใช่ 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 ใช่
เออ บอกมาสิ เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวนะจิ๊ดนะจิ๊ดเดี๋ยวนะ
ครับ
เรากำลังชุบพูดเรื่องนักการเมืองเรายังไม่ได้พูดเรื่องเราไม่ได้พูดเรื่องตำรวจ
กำลังจะเข้าแล้วกำลังจะเข้าแล้วกำลังจะเข้าแล้ว
มันเกี่ยวกันโอเคมันเกี่ยวกัน
เกี่ยวแน่เกี่ยวแน่ครับเกี่ยวแน่นักการเมืองจะอยู่สุดท้ายเพราะนักการเมืองเป็นพระเอกต้องออกทีหลังผมเอาตัวประกอบออกมาก่อนตัวประกอบในองค์กรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับตัวประกอบคิดดูแล้วกันตัวประกอบคือองค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยออกมาแล้วเพราะฉะนั้น
ครับ
ที่บอกว่าตำรวจเป็นองค์กรไม่ใช่แค่ตำรวจนะครับข้าราชการ ถ้าข้าราชการสีเทานะไอ้พวกจีนเทา พม่าเทาเขมรเทาไทยเทาเกิดไม่ได้เด็ดขาด แล้วจากข้าราชการใครคุมครับข้าราชการนักการเมืองครับ นักการเมืองครับ ถ้าไม่มีนักการเมืองแม้กระทั่งบ่อนแม้กระทั่งอะไรที่เป็นเมื่อก่อนนะบ่อนเอ่ยแชร์ลูกโซ่เอ่ย นักการเมืองเท่านั้นเป็นผู้ดูแลอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีนักการเมืองทุกอย่างมันจะไม่ขนาดนี้ เอากันง่ายๆเลยครับในยุคนี้ มีชื่อนักการเมืองออกมาไหม
นะจิ๊ด นะจิ๊ด
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปโทษแต่นักการเมืองคือมันมีแต่ทั้งนักการเมืองทหารตำรวจ
ครับ อ๋ออ๋อ
คือคือนะจิ๊ดเคยเคยได้ยินไหม ทหารใหญ่มีลูกน้องเป็นคุมเขตอิทธิพล
ครับครับ
แล้วก็มีแล้วมีลูกน้องเป็นเจ้าพ่อคุมพื้นที่
ครับ ครับ
จัดสรรผลประโยชน์มาส่งเจ้านาย นะจิ๊ดเคยได้ยินไหมไม่ใช่เฉพาะนักการเมืองนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนักการเมืองเขาน้อยใจว่ามันไม่ได้เลวเฉพาะพวกกู
ครับ อืม ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วนอกจากตำรวจแล้วก็มีพวกข้าราชการมีพวกทหาร
อ่าอ่า
พูดพูดจริงๆทั้งหมดในประเทศไทย เอาอย่างนี้ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับตำแหน่งมีตำแหน่งต่างๆตอนนี้สีเทาหมด ไม่อย่างนั้น บ้านเมืองไม่เป็นสีเทาแม้กระทั่งผมเองเดินไหนกูยังงงนี่สีเทาหรือเปล่าวะ ตอนนี้มันเทาไปหมดครับ
นะ นะจิ๊ด
สีเขียวสีกากี
ไม่ใช่ไม่ ไอไอที่ที่เราพูดนี่ตอนนี้น้ำน้ำหนักของของธุรกิจเถื่อนเนี่ยมันมันหนักไปทางธุรกิจสมัยใหม่อย่างพวกพนันออนไลน์พวกสแกมเมอร์อะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าจะไปดูจริงๆนะจิ๊ดการรีดไถแบบเดิมๆเนี่ยเก็บค่าคุ้มครองอะไรต่างๆนี่นะธุรกิจกลางคืนธุรกิจอะไรก็ยังมีอยู่เยอะนะนะจิ๊ด
ครับครับ ให้นั่นยังมีครับ
ไอ้พวกที่ ที่ซ่าๆตอนนี้ที่วันก่อนที่ไปทะเลาะกันเองอ่ะแต่คนละพวกกันเนี่ยก็พวกทำธุรกิจเก็บค่าคุ้มครองอะไรเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยนะ
อืม
วันก่อนที่ไป
ครับ
ดักตบอะไรกันอยู่เนี่ยนะไอ้พวกนั้นก็ใช่ทั้งนั้นน่ะ
อืม ครับ ไอ้นั่นเลยธุรกิจกลายเป็นหมื่นสองหมื่นแสนสองแสนล้านสองล้านไม่อยู่ไม่พูดถึง
อ่ะแล้วแล้วไอ้พวกไอ้พวกนั้นน่ะนะจิตไอ้พวกนั้นน่ะ มันทำตัวเป็นเจ้าพ่อแต่มันคือลูกน้องของไอ้พวกคนมีสีที่คุมพื้นที่ทำมาหากินกันอยู่
นั่นคือกลายเป็นการโกงแบบเด็กๆไปแล้ว <laughs> ก็คือตอนนั้นก็ทำมาหากินไอ้พวกไอ้พวกมึงจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กก็หากินอย่างนั้นไปก่อน
แต่มัน แต่มันมันก็ยังมีนะจิตเพราะไอ้พวกนี้มันไม่เก่ง
มันมีครับ
ไม่นะจิตไอ้พวกนี้มันคนรุ่นเก่ามันไม่เก่งเรื่องเรื่องเรื่องธุรกิจออนไลน์การพนันออนไลน์สมัยใหม่มันก็มาทำเรื่องธุรกิจเรียกค่าค่าคุ้มครองพวกนี้อยู่
ใช่ ใช่ใช่ครับ ไอ้นั่นคือพื้นเพเดิมอันนั้นคือรากฐานมีแน่ๆอยู่แล้วครับ
ใช่
อ่าพอเก่งขึ้นมาแล้วค่อยขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง <laughs> ไอ้นี่ก็คือเก็บค่าคุ้มครองไปก่อนบินมอเตอร์ไซค์โอ้โหทั้งหมดครับ ถึงบอกว่า องค์กรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนี่ครับ <laughs> เอาเอาอย่างนี้นะแมว เก่าๆที่เราเคยมีถูกตรวจใบขับขี่ถูกจับป้ายคุณไม่มีทะเบียน ยังอยู่นะครับ <laughs> แต่อาจจะไม่ไม่เหมือนเดิมนะครับนี่แหละครับ คือผมยังบอกว่านี่แล้วก็กลับมาสู่ว่าถ้าหากนักการเมืองเอาจริงผมขอพูดเลยนักการเมืองคือ ก็จะเป็นรัฐมนตรีเป็นนายก เป็นอ่า อาจจะคุมประเทศคือเป็นผู้ควบคุมการบริหารควบคุมข้าราชการควบคุมทั้งหมด ถ้านายกรัฐมนตรีไม่เอาด้วยน้าแมวลองคิดดูสิถ้านักการเมืองไม่เอาด้วย ผมไม่ได้ตาตราหน้าว่านักนายกคนไหนนะครับ ถ้า ผู้ใหญ่ผู้โตในบ้านเราตำแหน่งใหญ่โตในบ้านเราไม่เอาด้วย พวกนี้จะเกิดได้ไหมครับ
เกิดได้ครับ
อ่า
เกิดได้ครับนะจิ๊ด
ขนาด <laughs> ก็คงอยู่ไม่ไม่ได้โตขนาดนี้ไม่ได้เป็นสี่แสนห้าแสนล้านไม่ได้ทำให้
เกิดได้เพราะเพราะอะไรไหมเพราะอะไรรู้ไหมนะจิ๊ด
อะไร ครับ
เพราะว่าไอ้คนที่ใหญ่กว่านายกรัฐมนตรีมันยังเอาอยู่ไง
อ๋อผมพูดถึงใหญ่ครับผู้นำครับผมพูดถึงผู้นำครับ <laughs> คนคุมหัวหน้านายกด้วยครับ
ไอ้คนที่ซ้อนอยู่ข้างหลังรัฐบาลในระบบเนี่ย ไอ้พวกนั้นก็ยังมีอยู่นะจิ๊ด
อ่า อ่าอ่าผมผมขอเป็นภาพรวมหมดเลยไม่อยากไปชี้ว่าคนนู้นคนนู้นใครคือใครเอาเป็นว่าผู้นำผู้ชี้ขาดประเทศผู้นำจะไปสีอะไรก็ไม่รู้สีกากีสีเขียวตอนนี้กลายเป็นสีเทาเคลือบไปหมดเลย
ครับ
อ่า ผมพูดนี่ไม่ได้ไปกล่าวหาทหารอย่างว่าทหารทหารดีก็มีครับแต่ว่า ต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่าสิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นบ่อนทำลายชาติ มันซื้อประเทศไปแล้วครับ หลายคนก็บอกว่า เราสแกมเมอร์การหลอกลวงทางออนไลน์อาเซียนคือศูนย์กลางของโลกแล้วอาเซียนก็พุ่งมาที่ไหน กัมพูชาไทย นี่แหละครับกลายเป็นอะไรกัน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถึงบอกว่า มาถึงยุคนี้ผมก็ไม่บอกว่ายุคลุงตู่ยุคอะไรก็มีมาแล้วครับแต่ตอนนั้นก็ปราบบ้างไม่ปราบบ้างแต่มันยังไม่ดังมันมาเปรี้ยงสุดขีดก็คือสมัยรัฐบาลเพื่อไทย ที่ตอนนั้นเห็นชัดเจนปราบกันแบบงงๆแงๆ รัฐบาลเพื่อไทยไปรัฐบาลคุณอนุทินเข้ามาเราก็นึกว่าเจ๋งแน่โอ้โห หนักกว่าเดิมอีก กลายมีชื่อรัฐมนตรีกลายมีชื่อนู้นชื่อนี้แล้วก็สำคัญท่านนายกก็ไม่ได้พูดคนเขาด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองแกบอกอ้าวมีหลักฐานก็ส่งมาสิอ่าระบุชื่อมาเลยสิอ้าว คืออะไรครับนายกรัฐมนตรีไม่รู้ว่าเป็นใครเลย เหมือนกับบอลเขารู้กันทั้งไอ้ชาวบ้านก็รู้กันหมดตำรวจไม่รู้อันนี้ก็เหมือนกันประเทศไทยรู้กันหมดแต่นายกไม่รู้คืออะไร มันคืออะไร ผมก็งงเลยครับผมก็รู้อยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นมันก็งงว่ามันก็เลยกลายเป็นว่า รัฐบาลชุดนี้ก็เลยถูก ตราหน้าเฮ้ยหรือจะเป็นรัฐบาลสีเทา นัก นักการเมืองสีเทารัฐบาลสีเทาและประเทศชาติเราจะไปทางไหนครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละที่เรากำลังบอกว่า มันเดือดร้อนกันทุกหย่อมหญ้าจริงๆไม่งั้นเราก็คงจะไม่มาพูด มันเป็นไปหมดทั้งหมดมาพรรคการเมืองแล้วก็พรรคการเมืองผมก็เลยบอกว่าผมไปคุยกับพรรคพวกคุยกับเพื่อนคุยกับท่านผู้ใหญ่ในวงการอะไรต่างๆนะผมบอกจะทำยังไงอ่ะคิดดูสิก็เห็นว่าบางคนเป็นรัฐมนตรีบางคนเป็นสสบางคนเป็นผู้ใหญ่ผู้โต อ่า มีเป็นสีเทาๆ แล้วทำไมรัฐบาลชุดนี้ไม่จัดการ อย่าไปโทษรัฐบาลเลย โทษประชาชนไปเลือกเข้ามาทำไมอ้าวเขาพูดอย่างเงี้ยเฮ้ยตกลงโทษเราเหรอ ตกลงโทษเราเหรอ มาผมมานั่งคิดดูเออมันก็ใช่ว่ะ หลายคนก็เด่นชัดเห็นเห็น
ใช่ นะจิ๊ด
ยุคอดีตก็เหมือนกันนะ
มันมันมันก็จะมีคนอยู่อยู่สองพวกไอ้พวกหนึ่งก็ไม่รู้ว่าไอ้พวกนั้นมันเป็นโจรก็ไปเลือกเข้ามานึกว่าเป็นคนดี
อ่า
แต่ไอ้อีกพวกหนึ่งก็บอกว่า
กับกับ
โจรก็ช่างมันเถอะขอให้มันทำให้เรา มีกินก็โอเคแล้วมันเอาโน่นเอานี่มาให้เราเอาโน่นเอานี่มาแจกเราก็โอเคแล้ว
ใช่ ใช่
คิดอยู่แค่นั้นเนี่ยนะจิ๊ด
สิ่งเหล่านี้ได้ยินมานานแล้วเฮ้ยคนนี้เขาไม่ดีนะครับ ไม่เป็นไร เขาดีกับเรา
เออ
ไม่ดีคนอื่นเรื่องของเขาไอ้อย่างเงี้ย
ใช่ เออ เออ
มันกลายเป็นว่าไม่ดีกับคนอื่นคือไม่ดีกับประเทศเข้าไปโกงกินแต่มาให้เงินเราเราก็โกงด้วยหรือเปล่า
เออ อ่า อ่า เออ
นี่แหละครับมันกลายเป็นว่าตอนนี้บ้านเรามันกลายเป็นง่อยแดกผมพูดอย่างนี้เลยระบบก็ไม่ได้นะแมวระบบตอนนี้ใครก็บอกมาบ้านเราระบบล้าหลังระบบโน่นระบบนี่ อะไรอย่างนี้ คิดคิดดูสิครับออกกฎหมายเล่ามายังเถียงกันไม่จบอยู่ทุกวันนี้กฎหมายลูกก็ยังไม่ออก แล้วก็ทะเลาะกัน ว่าทำไมขัดขวางการท่องเที่ยวกันต้องมาคิดกันทีละประโยคแล้วตอนคิดครั้งแรกที่ออกกฎหมายมาแก้กฎหมายแล้วกฎหมายทำไมไม่คิดแต่แรกตอนนี้ก็มาแก้แล้วอ้าวต่อไปบ่าย บ่ายสองถึงห้าโมงขายได้แล้วนะอ่ะ แล้วเมื่อก่อนทำไมขายไม่ได้ เขาบอกว่าท่องเที่ยวเดือดร้อนอ้าวเป็นมาเป็นสิบสิบปีแล้วทำไมเพิ่งมาเดือดร้อนกันตอนนี้
นะจิต นี่นะจิต ไอ้บ้านเราเนี่ยนะผมผมก็ไม่เข้าใจเรื่องบางเรื่องนี่นะ
ครับ
ถ้าไม่มันเถียงกันมาชั่วชีวิตอ่ะนะจิต
ครับ
เรื่องบางเรื่องนี่มันนี่เรื่องเรื่องเวลากินเหล้านี่ผมเห็นไม่เถียงกันมาไม่รู้กี่รอบแล้วนี่นะแล้วก็อีกเรื่องนึงด้วยเนี่ยผมนอกเรื่องหน่อยเรื่องทรงผมนักเรียนนี่ก็อีกเรื่องนึง
นั่นแหละ นี่ ครับ
มันปัญญาอ่อนมากอะนะจิต
นั่นแหละนี่แหละครับ นี่คือระบบบ้านเราจริงๆนะแมว เออแล้ว แล้วไปแก้กฎหมายเล่าไม่ได้แก้กฎหมายด้วยไม่ได้แก้ด้วยนะพูดมาเองอ่าขาห้ามขายถึงหกทุ่ม และ ห้ามกิน
นี่นะจิตแล้วไอ้ไอ้กฎระเบียบเรื่องเหล้าที่ทุเรศที่สุดนี่นะผมขอใช้คำนี้นะ
เออ เออ
เขาไปห้ามขายตอนบ่ายนะจิต
ใช่ใช่
ห้ามขายตอนบ่ายมันมีผมไม่แน่ใจแต่ผมยังไม่เคยเห็นกฎระเบียบขออภัยนี่แต่ว่าที่พูดกันนี่ก็คือเขาบอก
ใช่ คือว่ามัน
ไม่นะจิต ที่เขาพูดกันที่ว่าห้ามขายตอนบ่ายเนี่ยเพราะว่ากลัวข้าราชการจะไปนั่งกินเหล้ากินเบียร์ตอนช่วงบ่ายตอนทำงาน ก็เลยให้เขาห้ามขายมันก็มีคนมาด่าว่าเฮ้ยสมองมึงคิดได้อย่างนี้จริงๆเหรอไอ้สมองคนออกกฎเนี่ยมึงจะห้ามข้าราชการกินเหล้าตอนบ่ายเนี่ยแล้วมึงมาห้ามคนทั้งประเทศไม่ให้ซื้อเหล้าเลยนี่เหรอ
นี่แหละครับนี่แหละครับและ
แล้วนักท่องเที่ยวเขามาเมืองไทยเขาก็อยากจะมาสังสรรค์มาเฮฮามาหาความสนุกสนาน
และตอนนี้
เขาก็ซื้อไม่ได้เพราะว่าจะไปห้ามข้าราชการไม่ให้กินเหล้าตอนบ่ายก็เลยออกระเบียบว่าห้ามขายเหล้าตอนบ่าย ไม่ถ้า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 กฎระเบียบนี้มันใช่อย่างเหตุผลนั้นจริงๆเนี่ยนะจิตมันปัญญาอ่อนมากอะ
นี่แหละครับ นี่ คือเอาปัญญาอ่อนกันนั้นดีไหมครับกฎหมายนี่ทำเป็นสิบสิบปีแล้วครับเพิ่งมานึกได้ นี่คือประเทศไทยปัญญาอ่อน แล้ว ห้ามเกินหกทุ่มเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ารถตอนบวชเกิดขึ้นมากเพราะเมาแล้วครับ มันคนละคุณก็ไปจับไอ้พวกนั้นจะไปข้ามไปพวกนั้น คือผมก็ไม่รู้แต่งั้นก็ห้ามกินเหล้าเลยดีไหม จะได้จบสักทีห้ามผลิตเหล้าเลยดีไหม
ไม่ได้ไม่ได้
มีโรงงานเหล้า
ไม่ได้เดี๋ยวโรงงานเหล้าโกรธ
มีโรงงานเหล้าเป็นเศรษฐีรวยที่สุดในประเทศไทยอ่ะ คือผมก็ไม่เข้าใจวิธีคิดนี่นี่สิ่งนี้ผมผมไม่ได้พูดว่า
โอเค เอานะจิต
มันไม่สะท้อนเนี่ยครับ
โอเค
มันคือนักการเมืองที่ไม่สะท้อนระบบประเทศไทยมานานมากหากินกับระบบเก่าซ้ำซากจนเกิดการรัฐบาลสีเทา
อ่ะ
เรื่องการที่กินสแกมเมอร์อย่างนี้ก็มาเรื่องจากบ่อนเรื่องจากกินโน่นกินนี่มีผลประโยชน์มาจากร้านค้ามาจากร้านขายเหล้ามาจากอะไรต่างๆนานาครับแล้วเติบโตเป็นออนไลน์แต่คราวนี้ เขามาขายออนไลน์บางส่วนมาขายอยู่ในออนไลน์บางส่วนมาเกิดขึ้นออนไลน์เขาก็เลยมาคุมออนไลน์มันก็ไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาอยู่อย่างนี้มันมาจากไหนครับ มันเหมือนกลายเป็นระบบการโกงกินของกลุ่มข้าราชการไทยไปแล้วของระบบบ้านเราไปแล้วคุณจะไปไหนไม่รู้กูตามไปด้วย มันคืออย่างนี้ เพราะอะไรคนเหล่านี้มาจากไหน คนที่ดูแลนี้ที่ผมบอกว่ารัฐบาลไม่จ่ายรัฐบาลไม่จัดการอะไรอย่างนี้แล้วมึงเลือกเข้ามาทำไม นี่คือนี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะกลับมาถามกันว่าถึงเวลาเราหรือยังครับ เพราะตอนนี้ถ้าพูดกันตรงๆอย่างที่ผมฉายมาทั้งหมดมันไปไม่ได้จริงประเทศ คนอื่นเขาแซงเราไปหมดครับเวียดนามเขาไปถึงไหนแล้วครับ เรายังมาอยู่กับเขมรอยู่เลยครับเรายังมาหากินกับกัมพูชาอยู่ครับเรายังนี่พูดอะไรไม่ได้กัมพูชาก็ขู่แล้วบางกูแฉมึงนะระวังกูแฉมึงนะคุณเจนขู่แล้วขู่อีกคืออะไรครับ คืออะไรครับ เฮ้ยมึงทำมากูขู่มึงนะ อ่า อยู่ไม่ได้ไปทีมหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยคืออะไรครับ เราต้องกลัวประเทศ เขาลบกันโคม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 เขายังไม่กลัวกันนี่เฮ้ยระวังนะกูขู่
อ้าว เอาไม่ได้นะจิต
กูแฉมึงนะกูแฉมึงนะ
นะจิต
อะไรครับ
ต้องกลัวมันสิขนาด อุ๊งอิ๊งยังตกเก้าอี้นายกเลย เพราะใครอ่ะเพราะว่าเพราะว่าฮุนเซนมันมันเอาคลิปมาแฉไง
นี่แหละครับ ใช่แล้วก็นี่อีกเรื่องหนึ่งได้แมวซึ่งว่ามันเหมือนยุติธรรมแต่ไม่ยุติธรรม ที่ความผิดของอุ๊งอิ๊งคือพูดว่าอยากได้อะไรก็บอกมา <laughs> ขายชาติพูดจริงๆถ้าสุทินบอกมึงยกประเทศให้กูอุ๊งอิ๊งจะยกให้ไหม มันยกให้ไม่ได้ มันเหมือนคำพูดนั้นถ้าให้ผมพูดเขาพูดลุงเหมือนเหมือนพี่น้องคุยกันอย่างนี้ดีกว่า กลายเป็นว่าผิดจริยธรรมไอ้ตรงนี้เหมือนกัน คือกลายเป็น บางสิ่งบางอย่างที่องค์กรอิสระหรือกฎหมายบ้านเรากลายเป็นเครื่องมือของอีกฝ่ายหนึ่ง ในขณะที่เรื่องจริยธรรมอ่ะ อย่างอ่าอย่างผมยกตัวอย่างได้ไหมง่ายๆเลยคนขายหมู ศาลเขาตัดปปชก็ตัดสินมาแล้วว่าไม่ผิดอะไรอย่างนี้มันกลายเป็นหัวหอกเอามาฟันกันหมดเลยครับเอาความที่ ไม่ได้เรื่องมาฟันกัน จนได้เรื่องจนเป็นเรื่องเป็นราว แม้กระทั่งนายกยังโดนและชาวบ้านอย่างเราจะไปเหลืออะไรครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถึงเวลาแล้วครับ เราไปพึ่งนักการเมืองที่อยู่ทุกวันนี้อย่าเห็นหน้าหน้ากันอยู่เลยครับผมบอกน่าจะพึ่งมาไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้น ประชาชนอย่างเรา ก็คงต้องหาอะไรใหม่ๆหาอะไรที่มัน ทำให้มันน่าคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ผมไม่ยอมบอกว่าพรรคนู้นพรรคนี้หรอกครับไปตัดสินใจกันเอาเองว่าควรจะเป็นใคร อะไรอย่างนี้ถ้าผมบอกบางพรรคเขาบอกมาเขาจะมาเขาจะมาหรือประเทศเขาจะมาทำประเทศแบบนั้นเขาก็อยู่ไม่ได้อย่างเงี้ยคืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไร ประชาชนต้องออกมาไหมเราจะไปเดินขบวนเหมือนสิบสี่ตุลามันคงไม่ใช่ครับไอ้อย่างนั้นมันก็ดูทำลายประเทศไปแล้วแต่มันมีทางหนึ่งคือเราก็อย่าเลือก คนพวกนี้เข้าไปเลย ผมไม่อยากบอกว่าคนชั่วครับ คนสีเทาหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างที่เราเห็นอยู่ว่ามันคืออะไร เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าที่พาดหัวว่า นักการเมืองสีเทา คุณจะเอาหรือไม่เอา ที่เราเดือดร้อนอยู่ทั้งวันนี้ ไปโทษตำรวจ องค์กรอาชญากรรมระดับชาติ องค์อะไรโน่นอะไรนี่อะไรนี่ และเหนือตำรวจ เหนือทหาร เหนืออะไรขึ้นไป ก็มีนักการเมือง เหนือนักการเมือง มีใคร เดี๋ยวนะแม่คง <laughs> ที่พูดถึงประจำ อะไรอย่างนี้ มันก็เหมือนกับมีผู้มีอำนาจ ซึ่งคอยชี้ขาด อ่า โน่นอ่อนนี่ เดี๋ยวเราคงเห็นว่าเอาอำนาจ เขาเรียกอำนาจลึกลับอำนาจเหนืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ที่เห็นมา บางทีก็อย่าง อันนี้มันก็กลายเป็น กลายเป็นเรื่องที่ว่า จะเดินหน้าไปอย่างไร จะเอาอย่างไร อันดับแรก ประชาชนตัดสินได้ก็คืออยู่ที่ตัวนักการเมืองนี่แหละ เราคงเลือก อ่านักการเมืองเป็นว่าคุณจะเอาใคร ลูกน้องใครเข้ามา หมายถึงนั้นการตัดสินใจครั้งหน้านี่ เราจะเอาอยัางไง ประชาชน จะเอาอยัางไง มันอยู่ที่เราแล้วครับ อีกไม่กี่เดือนแล้วครับ ที่ต้องเลือกตั้งใหม่ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้ มันจะชี้ขาดทันทีว่าประเทศจะเดินหน้าไปทางไหน ถ้าหน้าเก่าๆยังเข้ามา ก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมหรอกครับ เพราะสองพรรคใหญ่ที่เข้ามาหรือพรรคใหญ่ที่มาไม่ได้ต่างจากเดิมมานานแล้ว ประเทศชาติไม่ได้ต่างจากเดิมมาหลายปีแล้ว เอางี้ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นปฏิวัติรัฐประหารจนกระทั่งมาเลือกตั้งเลือกตั้งตั้ง มันก็กี่แล้วกี่ครั้งมันก็อยู่อย่างนี้ ปฏิวัติมากี่ครั้งก็อยู่อย่างนี้ เลือกตั้งมากี่ครั้งก็อยู่อย่างนี้ เพราะอะไร เพราะดูแล้วก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมครับ กับน้าแมวครับ
ครับ ก็ถ้าถามผมว่านักการเมืองเทาจะเอาไหม ผมไม่เอา ผมไม่เลือก ผมไม่เคยเลือก
แมวแน่นอน
ผมไม่เอาแน่นอน ต่อให้มึงโทษ
ครับ
<laughs> ต่อให้คุณมาแจกเงิน ซื้อเสียง เป็น เป็นพัน เป็นหลายพัน ผมก็ไม่เอา ผมก็ไม่เลือก
เออ
เพราะฉะนั้น
อ่า
การที่เราเอา คนที่มีพฤติกรรมสีเทาหรือสีดำเนี่ยที่เป็นนักการเมืองหรือเป็นข้าราชการหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าให้คนพวกนี้ยัง
ครับ
ยัง ยัง ยังอยู่ได้ยังเติบโตยังขยายตัวแล้วขยายพวกขึ้นมา เพราะว่าพวกนี้มัน
ครับ
มัน มันไม่ใช่ ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งมันกอบโกยได้นะจิ๊ดมันยิ่งแข็งแรงในทางเศรษฐกิจ
โอ้โห
ในทางเศรษฐกิจของมันนะ
ครับครับ
มันก็ยิ่งสร้างโน่นสร้างนี่
ครับ
พอมันมีลูกมันก็ให้ลูกมันมาสืบทอด ก็เห็นไหมนักการเมืองทั่วๆไปทุกวันเนี่ย
อ่า
คือถ้าสืบทอดในเรื่องดีเนี่ยมันก็ดีไป
เออ
เราไม่ได้หมายถึงว่า
อืม
คุณมีลูกแล้วลูกจะมาสืบทอดไม่ได้ แต่ว่าถ้ามาสืบทอดเรื่องชั่วๆโกงกินกอบโกย เบียดบังผลประโยชน์ของบ้านเมืองแทนที่เงินพวกนั้นจะได้มาพัฒนาประเทศเนี่ยก็เอาไปพัฒนาครอบครัวตัวเอง อย่างนี้เนี่ยผมถามว่าคนไทยอยากได้เหรอเขาโยนเศษเงิน
อ่าอ่าครับ
มาให้คุณเพียง นิดหน่อย แต่ว่าเวลาเขาเข้าไปมีอำนาจเนี่ยเขาเข้าไปกอบโกยจำนวนมหาศาลและไอ้ที่เขากอบโกยนั้นมันคือเงินของประเทศชาติที่มันควรจะเป็นของคนไทยทั้งประเทศ
ครับ
มันควรจะเอามาพัฒนาการศึกษาของเด็กมันควรจะเอามาสร้างเศรษฐกิจให้มันขยายตัวใหญ่โตกว่านี้แล้วคนจะได้มีรายได้กันเยอะๆไปทั่วถึงถึงคนระดับทั่วๆไปด้วยไม่ใช่รวยกันแต่เฉพาะไอ้พวกไม่กี่ตระกูล หรือว่ารวย
น้าแมวนิดหนึ่งตอน
นะ
ตอนนี้ไม่ใช่แค่โกงเงินหลวงอย่างเดียวนะครับ เอาแม้กระทั่งเงินประชาชนเนี่ยสแกมเมอร์นี่แหละครับ
ก็ก็นี่ไง
ครับครับ
ก็คือมันมาหลอกเอาเงินชาวบ้านไปด้วยเนี่ยนะฮะ
ใช่
เพราะว่าถ้าถ้าถ้าพวกนี้มันไม่มีอำนาจอยู่เนี่ย
ใช่
มันก็ไม่สามารถที่จะไปคุ้มครองกลไกการฉ้อฉล
ใช่
และไอ้พวกสแกมเมอร์ก็ต้องมาอาศัยตำรวจทหารนักการเมืองนี่แหละ คุ้มกะลาหัวมันที่มันมาเข้ามาหลอกชาวบ้านได้แล้วมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่มันจะจ่ายให้พวกนักการเมืองกับทหารตำรวจ
ครับ เออ
ที่ไปคุ้มกะลาหัวมันที่ไปไปไปช่วยให้กลไกของมันทำงานคือถ้าถ้าถ้านักการเมืองทหารตำรวจไม่คุ้มครองไม่แล้วใช้กฎหมายจัดการมันจริงๆเนี่ย
ใช่
มันไม่มีไอ้พวก โจรสแกมเมอร์โจรพนันออนไลน์หน้าไหนที่มันจะทำทำธุรกรรมธุรกิจของมันอยู่ได้หรอก นี่คือความเป็นจริงที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ใช่ ครับ
มันไม่มีบ่อนจะเปิดแล้วจนไอ้จนกลายเป็นว่าไอ้เจ้าของบ่อนตอนนี้เข้ามาเป็นสวเข้ามาเป็นสสมีที่ไหนล่ะนะชิด คุณเกิดมาจากบ่อนแต่คุณเข้ามาเป็นสวมาเป็นสสเนี่ยนะ
ใช่
แล้วเข้าเข้าไปผมไม่เห็นคุณจะทำประโยชน์อะไรให้กับสังคมเลยเนี่ยอย่างเนี้ยคุณยังอยากจะได้อีกเหรอ
เออ เออ
มันเข้าไปเพื่อไปเพื่อใช้บทบาทหน้าที่อำนาจหน้าที่ของมันเนี่ยไปแสวงหาผลประโยชน์
อืมครับ
ไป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 ได้สัมปทานไปได้โครงการโน่นนั่นนี่แล้วตัวเองก็มีรายได้จากตรงนั้น แล้วก็เอาหัวคิวจ่ายให้คนที่มีอำนาจเหนือกว่าตัวเองเข้าไปอีกทีนึง
ครับ
มันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วประชาชนก็รอไปเถอะครับ
ครับ รอ
ยาก ที่มันจะพัฒนาไปได้ดีกว่านี้ถ้าไม่เปลี่ยนแปลง ไอ้ระบบเน่าๆพวกนี้ออกไปเนี่ยนะจะกำจัดพวกนักการเมืองเน่าๆพวกนี้ข้าราชการเน่าๆออกไปเนี่ยยากนะที่ประเทศไทยมันจะดีกว่านี้
ครับ ก็ชาติหน้าบ่ายๆนี่พูดแล้วพูดอีกยัง
คนไทยต้อง
ยังดุ
ต้องคนไทยต้องตื่นตัวแล้วมีจิตสำนึกที่จะไม่เอาพวกโจรเข้ามาคนเร็วๆชั่วๆมาดูแลบ้านเมือง
ครับ
ทำตัวกลางใหญ่โตอะไรนี่นะแล้วแล้วแบบโอ้ยเดี๋ยวจะเอาเงินเอางบไปแจกนั่น
ครับ
ไปแจกช่วยชาวนาไปแจกช่วยน้ำท่วมไปแจก ไอ้เงินแจกนี่นะผมบอกตรงๆเลยว่ามันแค่เอามายาไส้อย่าให้มันอย่าให้มันเป็นไรตายแค่นั้นนะจิ๊ดแต่ว่าจริงๆอ่ะคนไทยเนี่ยประเทศไทยมีรายได้เยอะอยู่นะ มันควรจะมาพัฒนาแล้วให้คนมี
ครับ
มีได้ทำมาหากินอย่างสุจริตแล้วมีรายได้มากพอที่จะดูแลครอบครัวกันไม่ใช่ไปรอเงินแจกเงินแจกอะมันเอามาหาเสียง
ครับ ครับใช่
มันเอามาหาเสียงมันเอางบประมาณของเงินภาษีประชาชนแล้วมาแจกเพื่อหาเสียงเข้าพรรคเข้าพวกมันเนี่ย
ครับ
อยากได้นักการเมืองน้ำเน่าแบบนี้เหรอไปดูนักมีพรรคการเมืองดีๆอยู่บางพรรคเนี่ยเขาทำสู้เพื่อประชาชนแล้วเขาไม่ไปหาผลประโยชน์แบบนี้ท่านไปดูเอาเองแล้วไปเลือกคนพวกนั้นเข้ามาเยอะๆนะครับ
อ่า ครับ
ก็ปิดท้ายอย่างนี้ครับนี่คือ Spotlight ยี่สิบสี่ กับผมพิศิษฐ์ ทันทิวแล้วก็นาจิตคุณเทพสิทธิ์โมลีชาติแล้วเจอกันใหม่ครับ